สายเส้นนี้ผมก็จะทำไว้ ใช้กับสายนำสัญญาณในรถนะครับ อันดับแรกก็คือเอาปลอกใส่เข้าไปก่อนนะครับ มีปลอกเท่าไหร่ใส่หมด สายยาวๆยิ่งไม่ควรลืมเลย เพราะถ้าเราถ้าเราทำทำสายยาวแล้วลืมเนี่ย โอ้โห ร้อยกันทั้งเส้นเลยเนี่ย ร้อยจนกว่าจะถึงอีกฝั่งหนึ่ง ยาวเลยนะครับ แล้วก็ปลอกนี้ ใส่เข้าไปตามเข้าไป ตอนนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเมื่อก็ถึงขั้นตอนการการตัด สายนี้เมื่อกี้ผมวัดมาตัดมาให้ดู ตัดทิ้งไป มันเดี๋ยวเพื่อปลายมันไม่สวย โอเค เทียบซะ นี่ เทียบอย่างนี้ เทียบแล้วตัดทิ้ง เอ้ย ไม่ใช่ตัดทิ้ง ปลอก ปลอกมันซะ แล้วก็กรีด ใจเย็นนะครับ ทำไอ้พวกนี้อย่าใจร้อน งานรีบงานใจร้อนบางทีทำแล้วมันไม่สวย นอกจากไม่สวยแล้ว โอ้โห การรื้อสายในรถทำใหม่มันเป็นเรื่องเรื่องยุ่งยาก ไหนจะยกย้ายเบาะ ไหนจะ โอ้โห เข้าหัวใหม่ เข้าอะไรใหม่นะครับ เสร็จแล้ว เอ่อ มิเตอร์เหมือนเดิม เอาของดีที่เรามีอยู่ใช้เป็นประโยชน์ มิเตอร์ กรีดกราวออก บางคนเขาก็จะมีตัว คีมบีบที่มันปลายแหลมๆนะครับ เขาก็จะใช้คีมบีบอันนั้นนะ บีบ เอ่อ เขี่ยมันได้ เขาก็ มันก็สวยนะครับ อันนี้สวยเลย เพราะว่ามัน ปลายมันจะแหลมกว่านี้ แต่ผมว่า ปลายของมิเตอร์ก็ไม่เลว ใช้ได้อยู่ครับ นะครับ พยายามถ้าถ้าตัดสายได้อย่างที่ผมทำให้ดูเส้นเส้นสายคูนะครับ ถ้าทำได้นะครับ พยายามอยากให้ตัดสักทีเดียวให้พอ ไม่ต้องไปตัดเพิ่มนะครับ ตัดเพิ่มบางทีมันก็เดี๋ยวไอ้นู่นขาด เดี๋ยวไอ้นี่เกิน ตัดสายให้สวย นี่ครับ ก็ เรารู้แล้วนี่ครับ ประมาณประมาณไหนใช่ไหมครับ ก็ ตัดซะประมาณ ครึ่งเซน สายนะครับ ถ้าเกิดเราเราพร้อมจะบัดกรีอย่าเอาสายมาไว้ใต้อุปกรณ์ที่เราบัดกรีนะครับ ย้ายออกรีบย้ายไปก่อน ตอนนี้เราก็ตัดสาย อย่าลืมนะครับคีม พยายามเอาทางนี้ออก ตัดออกมาก็จะได้ได้แบบนี้ แล้วก็ เทสก่อนนะครับว่ามันเหลือไหมนะครับ ถ้าเราทำก็จะประมาณนี้ มันแหย่เข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับ ยัดเข้าไปเหมือนเดิม มันก็จะชนพอดีนะครับ พอดีแล้วก็ เอานี่มาแต้มฟลัก บัดกรีแตะลงไป ที่เหลือเราตัดทิ้ง ตามเดิมเหมือนเดิมนะครับ ที่เหลือเราตัดทิ้งไป อันนี้ก็ สภาพมาเป็นแบบนี้ หน้าตาอย่างนี้ แน่นแล้วนะครับ อันนี้แน่นแล้ว inner เสร็จแล้ว อันดับต่อไปคือไปดันปลอกมา ปลอกนี้ ปลอกนี้สำคัญ ปลอกนี้มา เกลี่ยมาก่อน เนี่ยนะครับดันดันปลอกเนี้ยดันกลับดันดันเข้ามาดันให้ชน ชนเสร็จแล้วครีมพร้อมบีบ รูสองนะครับของเราต้องเป็นรูสอง เพราะว่าไซส์นี้คงต้องเป็นรูสองอย่างเดียวแหละ ไม่รู้ผมจะมีแรงบีบไหมนะต้องต้องยืนก่อน โอเค ใช้ได้ เห็นไหมครับ พอเราใช้ไปสักพักเราจะจะชินกับมันแล้วเราก็จะ ง่ายขึ้น ตัดทิ้งซะเราตัดทิ้งไป ตัดทิ้งได้นะครับวันนี้เหลือนิดเหลือหน่อยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไม่ไม่เสียหายอะไรนะอย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเดี๋ยวเราก็ไปใช้เทปละลายพันซะเทปละลายเป็นสิ่งดีนะครับมีมีไว้ใช้เป็นประโยชน์ นี่มันก็จะรูปมาอย่างนี้พอใช้งานเสร็จนะครับ รูปมาอย่างนี้ ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้ บางคนเขาก็ไม่ไม่ใช้เทปละลายพันนะครับเขาก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยเขาบอกว่ามันไว้จะได้เห็นด้วยมันเป็นอะไรมันเป็นอยู่สภาพไหนนี่ เดี๋ยวเสร็จอีกฝั่งแล้วเรามานั่งเทสกันว่ามันช็อตไม่ช็อตนะครับ เสร็จแล้วหนึ่งฝั่งเสร็จแล้วก็นี่ ฝั่งนี้คือฝั่งที่อยู่สายอากาศ คือฝั่งนี้อยู่นอกรถ ฝั่งนี้ยังไงต้องพันเทปละลายเพราะว่า มันอยู่นอกรถ เราควรจะทำพันเทปละลายซะเพราะมันเดี๋ยวน้ำเข้า อุ๊ยอุ๊ย หลักการไม่มีอะไรเนี่ยครับ ไม่รู้มองเห็นไหมโฟกัสไหม หลักการก็คือปอกสายแล้วให้ inner เนี่ยแหย่เข้าไปแค่ให้อยู่บนบนบ่านี้เท่านั้นนะครับ บน บนนี้ให้ inner เข้าไปอยู่เนี้ยปอก inner จริงๆใช้แค่ประมาณแค่นี้นะครับ สักสองมิลมั้งประมาณนี้นะครับให้อยู่ในเนี้ยอย่าเกินนะครับเกินเดี๋ยวมันไปชน ground อ่ะต่อไปเราก็วัดนะประมาณ ปลอกนี้ ไอ้ที่บีบเราไม่ได้ใช้อีกแล้วนะครับเราเลิกใช้ละ ปลอกประมาณนี้ แล้วก็ แยกกาวมันออกมา แยกกาวเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็มาเทียบดูก่อน สังเกตไหมครับว่าสิ่งที่มันจะเข้าไปอยู่ใน ใน ในตัวตัวขั้วเนี่ยก็คือปลอกส่วนนี้แค่นี้ นะครับมันจะเกินเยอะแยะเลย เกินเยอะเราเราเราปอกก่อนนะครับเราตัดทิ้ง นี่นะครับสังเกตนะ มันจะประมาณนี้ เราต้องปอกประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับ ลองเทียบดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เข้าไป เพราะใส่เข้าไปแล้วมัน ถอยออกมาเนี่ย พอถอยออกมาเนี่ย ปัญหามันคือชิลจะไม่เหมือนเดิม มีโอกาสที่ต้องทำใหม่ ไม่ไม่ไม่คุ้มกัน พยายามวัดวัดให้ดีๆนะ วัดตรงช่วงนี้สำคัญมาก เสร็จแล้วเนี่ยประมาณนี้นะครับ ผมก็จะตัด ตัดเยอะเลย นี่ประมาณนี้เองนิดเดียว แล้วก็ไขเข้าไป ตรงนี้จุดนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ไม่รู้ว่ากล้องจะโฟกัสไหมครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวนะ นี่ตรงนี้อย่าให้เกิน พยายามอย่าให้เกินนะครับ ถ้าเกินไปเยอะเนี่ย ไม่ไม่เหมาะนะครับ ให้นิดเดียวนี่ครับ พยายามให้อยู่ในนี้ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้จัดลงไป ปลายมิเตอร์เช่นกัน แตะฟลักลงไป นี่นะครับ แล้วก็แหย่มันลงไป แหย่ไปพร้อมกันนะครับ สาเหตุที่ผมต้องใช้ฟลักเพราะว่า เอ่อข้างในอ่ะมันต้องการใช้ความเร็วในการการทำให้มันตะกั่วละลายแล้วก็ติด กับวัตถุ ถ้าเราไม่ใช้ฟลักอ่ะมันจะลำบาก เอาฟลักแต้มนิดนึงเพื่อจะแตะกราว กราวชุดนี้สำคัญนะครับ พยายามพยายามใช้ให้เป็นประโยชน์ เสร็จแล้วนะครับ ก็พอเสร็จแล้วเราก็ปิดตูดนี้มัน ตูดนี้สำคัญนะครับ อันดับแรกคือต้องบิดให้แน่นก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว น้ำเริ่มเวลาเด็กล้างรถมาล้างก็จะน้ำกระเด็นเข้า เสร็จแล้วต้องเช็คก่อนนะครับ ทุกครั้งที่ทำสายอากาศอย่างที่ผมบอกอะ อย่ามั่นใจจนเกินไปว่ามันช็อตไม่ช็อตหรือว่าดีไม่ดีได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ shield กับ shield โอเค ถือว่าผ่านนะครับ inner inner กับ inner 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 ผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไป inner กับ shield ต้องไม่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 ดังนะครับ inner กับ shield ดังนี่งานงอกเลย เห็นไหมครับ inner กับ shield ผ่านนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้ จริงๆคือใช้งานได้ แล้วก็ shield เนี่ยบางคนเขาก็จะบัดกรี ขึ้นไปบนนี้แต่ผมมองว่ามันไม่สวยผมก็เลย ไม่แล้วว่ามีความจำเป็นถึงขนาดนั้น ผมก็เลยเอาแค่ เทปละลายพันอย่างเดียวก็ก็จบแล้วครับไม่มีอะไรเพราะเราบัดกรีตรงนี้แล้ว นะครับ ส่วนนี้ก็ใช้งานได้ไม่มีอะไร ข้างในก็สวยงามเหมือนเดิมบัดกรีเรียบร้อย ก็ เสร็จเรียบร้อยขั้ววัตถุประสงค์ของผมก็คือจริงๆอยากให้เพื่อนๆมาใช้ขั้วแบบบีบมากกว่า จริงๆตรงเนี้ย สำคัญ นะครับ อยากให้ใช้กัน ต่อไปก็ เป็นขั้นตอนการตกแต่งความสวยงาม เรื่องของการพันเทปละลายนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ เห็นมันอย่างนี้นะ แต่ว่า เวลาออกนี่เอาไม่ออกนะครับ ต้องคัตเตอร์กรีดอย่างเดียวเลย เนี่ยครับ พร้อมใช้งานได้ พร้อมติดตั้งกับ รถเราได้นะครับ เดี๋ยวเอาไปติดกัน